ก็กราบสวัสดีนะฮะ วันที่ 30 กรกฎาคมนะ วันนี้ก็ผมก็มาทำคลิปสายหน่อยนะฮะ วันนี้ก็อาจจะเป็นการร้องแบบสดๆนะฮะ ไมค์ผมก็ไม่ใช้นะฮะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะฮะ อุปกรณ์ผมก็ไม่ค่อยมีเยอะนะฮะ ก็เลยขอร้องสดๆนะฮะ ฟังบทเพลงของครูยอดรักสลักใจนะครับ ฟังบทเพลงชื่อว่าฝากใจไว้ที่อิสาน ผมก็แก้ไขฝึกฝนตลอดฮะ เพลงอาจจะซ้ำบ้างแต่ผมก็ฝึกฝนมันไม่ได้นะฮะ ฝากดวงใจดวงนี้ไว้ที่อิสาน เมื่อคราพบดวงมาร สาวตาหวานสกลนคร ตาสบตา เมื่อพี่มาหัวใจอ่อนซอน อยากจะเว้าคำวอน กลัวบังอรจะไม่เชื่อใจ สุดแรมร้อน สัญจรไร้ที่พึ่งพิง แสนหวั่นใจ ประวิง เกรงเสียจริง กลัวหญิงสิ้นใย บุญนำพาให้พี่มาอีสานบ้านไกล เสียงแคนเสียงพิณกินใจ ไม่อยากไปแล้วเมืองดอกคูณ ต่อยแล่นแตร ต่อย ต่อยตดตีตง เสียงแคนดังข้ามโขง เชื่อมใจโยงมิให้เสื่อมสูญ แม่น้ำชีเป็นสักขีคู่ละแม่มูล ฮักอ้ายแม่แก้มจุนปูน แม่ดอกคูณแห่งเมืองเสียงแคน ฝากดวงใจดวงนี้ไว้ที่อิสาน อ้ายสิช่วยทำงาน สีข้าวสารเข้าป่าหาแลง เบื่อเมืองกรุง เลิกยุ่งกับความคลอนแคลน ดวงใจมอบไว้ให้แฟน อยู่ที่แดนอิสานบ้านนา ต่อยแล่นแตร ต่อย ต่อยตดติตง เสียงแคนดังข้ามโขง เชื่อมใจโยงมิให้เสื่อมสูญ แม่น้ำชีเป็นสักขีคู่ลำแม่มูล ฮักอ้ายแม่แก้มจุนปูน แม่ดอกคูณแห่งเมืองเสียงแคน ฝากดวงใจดวงนี้ไว้ที่อิสาน อ้ายสิช่วยทำงาน สีข้าวสารเข้าป่าหาแลง เบื่อเมืองกรุง เลิกยุ่งกับความคลอนแคลน ดวงใจมอบไว้ให้แฟน อยู่ที่แดนอิสานบ้านนา 10 นิ้วก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะ